สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Nine Entertain Weekend ครับ วันอาทิตย์มาแล้วนะฮะ วันหยุดสบายๆ แบบนี้อัปเดตข่าวบันเทิงเราสองคนครับ ผมเทพสุภกิจครับ
ค่ะ ฝนธกานะคะอ่ะแน่นอนเริ่มข่าวแรกวันนี้กับประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะคือเมื่อวานนี้ตอน
ครับ
สิบเอ็ดโมงนะคะ นกอุษณีย์เนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเด็นดราม่า
อืม
โลกใบที่หนึ่งใบที่สองของจั๊กจั่นอคัมย์สิริ คราวนี้เราสรุปมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปฟังนกเขาชี้แจงกันค่ะ
ขอยอมรับผิดนะคะในในสิ่งที่ได้โพสต์ไปนะคะ จนเกิดความเข้าใจผิด คือนกก็ทราบดีว่าเราเป็นคนคนนอกนะคะ ก็เรื่องส่วนตัวของใครเราเราก็ไม่ควรไปก้าวก่าย ซึ่งเราไม่ได้มีเจตนาหรือว่าต้องการจะพาดพิง แดกเพื่อน แซะเพื่อน แขวะเพื่อน
ยอมรับผิดทุกอย่างค่ะ นักแสดงสาวนกอุษณีย์ที่ก่อนหน้านี้เคยปล่อยแชทลับ ที่อ้างว่าเป็นของตาลสาวโลกใบที่หนึ่งของเควัฒนา ว่าที่เจ้าบ่าวของจั๊กจั่นอคัมย์สิริ ออกมาผ่านทาง ไอ จี Story พร้อมบอกว่าเป็นห่วงเพื่อนเพราะรู้ว่าเพื่อนรายล้อมไปด้วยคนเลวและโง่ จนถูกทัวร์ลงกระหน่ำว่าการกระทำของสาวนกนั้นไม่ถูกต้อง โดยหลังจากที่อดีตผู้จัดการส่วนตัวได้ออกมาขอโทษสาวจั๊กจั่นผ่านอินสตาแกรมล่าสุดนกก็ไลฟ์เปิดใจชี้แจงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ยืนยันว่าได้พูดเรื่องนี้กับเพื่อนรักเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น สิ่งที่โพสต์ใน ไอ จี Story เพียงเพราะอยากรู้ความจริง ขอโทษที่ทำให้ทุกคนและจั๊กจั่นเกิดความเข้าใจผิด โดยยืนยันว่าตนมีเจตนาที่ดีและเป็นห่วงเพื่อนจริงๆ
ตั้งแต่วันแรกที่นกได้รับรู้ข้อมูลต่างๆมาจนถึงวันนี้นะคะ สิ่งที่นกทำเนี่ย คือนกได้ไปพูดคุยเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ หรือเป็นการเตือนนั่นแหละพูดคุยเตือนตามประสาเพื่อนอะกับจันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนกก็บอกจันว่าโอเคเราเคารพการตัดสินใจของจันด้วยความที่เราอะก็อยากรู้ความจริงเหมือนคนอื่นนะคะ เราก็เลยตัดสินใจโพสต์ไอ้ ไอ จี Story อันนั้นไป นกไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงเรื่องนี้ เรื่องที่นกโพสต์ถึงจันเลย นกก็นกเองก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าจันก็เข้าเข้าใจผิดแบบนั้นด้วยนะคะ นกก็ได้มีการโทรไปคุยอธิบายก็ขอโทษเป็นการส่วนตัวไปแล้วนะคะ แต่วันนี้นกก็ต้องมาขอโทษอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ขอโทษที่ที่นกเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้จันเป็นทุกข์แล้วก็ไม่สบายใจนะคะ เสียใจผิดหวัง ทั้งๆที่ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นโมเมนต์ที่จันควรจะมีความสุข ที่สุด นกก็ขอยืนยันว่านกมีเจตนา ที่หวังดีแล้วก็รักแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนจริงๆนะคะ
นักแสดงสาวทิ้งท้ายว่าใครจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่บุคคล แต่เธอไม่คิดจะลบคอมเมนต์และยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเองค่ะ
นะสืบเนื่องมาจากข่าวนี้เนี่ยแหละฮะต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยร้อนระอุเป็นไฟเลยนะครับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตามมาแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อืม
ลำดับเหตุการณ์มันเป็นยังไงตอนแรกเป็นอย่างนั้นแล้วตอนตรงกลางแล้วจบลงยังไง
เรื่องราวเป็นยังไง เออ อา
งงไปหมดเลยอ้าวไม่เป็นไรครับตอนนี้เนี่ยเรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับ
อือฮึ ค่ะ
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาโลกโซเชียลยังคงร้อนระอุกับข่าวลือที่ไม่มีมูล นางเอกดังตกเป็นโลกใบที่สองต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อน ซึ่งในที่สุดสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริก็ออกโรงยืนยันด้วยตัวเองกับพิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัย ว่าไม่ได้เป็นโลกใบที่สองของแฟนหนุ่มนักธุรกิจเควัฒนาแน่นอน พร้อมท้าหากโลกใบที่หนึ่งมีตัวตนจริง ก็ขอให้แสดงตัว แต่ถ้าเป็นแค่เรื่องลวงโลกจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด พร้อมปัดข่าวลือว่าที่เจ้าบ่าวให้เงินอดีตภรรยา ยี่สิบเก้า ล้านบาท เพื่อไม่ให้มาพังงานแต่ง ส่วนประเด็นแฟนหนุ่มพัวพันธุรกิจสีเทา หนุ่มกรรชัยเผยตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีมูล งานนี้สาวจั๊กจั่นยังเอ่ยปากถึงคนใกล้ชิดที่เหมือนเป็นผู้หวังดีแต่ประสงค์ร้าย ที่ขัดขวางการแต่งงานของเธอถึง สี่ ครั้ง ว่าขอให้ช่วยเคารพการตัดสินใจของเธอในวัย สามสิบแปด ปีด้วย หากอนาคตชีวิตคู่ที่เธอเลือกจะประสบความสำเร็จ หรือพังไม่เป็นท่าจั่นก็พร้อมจะยอมรับด้วยตัวเอง แต่ผู้หวังดีประสงค์ร้ายยังคงงัดหลักฐานทิพย์แชร์ภาพสาวคนหนึ่งอ้างว่าเป็นโลกใบที่หนึ่ง แต่กลับโป๊ะแตกเพราะสาวในภาพคือนักร้องลูกทุ่งสาวอ้ำนันทิยา ซึ่งเตรียมปรึกษาทนายเอาผิดผู้แอบอ้างทันควัน งานนี้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนถึงผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งบุ๋มปนัดดาที่ได้ข้อมูลลวงโลกมาจากใครบางคน งานนี้ทั้งดารานักข่าวทนายและชาวเน็ต พร้อมใจกันกดดันให้ตัวการออกมาขอโทษและแสดงความรับผิดชอบ ในที่สุด อาร์ บี อดีตผู้จัดการของจั๊กจั่นก็โพสต์อินสตาแกรมขอโทษจั๊กจั่นเคและครอบครัว รวมถึงอ้ำนันทิยาสำหรับทุกเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้น ที่ทำให้ทุกคนต้องไม่สบายใจจากการกระทำของตน ทำให้ช่วงเวลาดีๆ กลายเป็นช่วงเวลาที่เลวร้าย แต่ยืนยันไม่เคยคิดร้ายทำลายน้อง ที่ทำไปเพราะเป็นห่วงมากเกินไป ด้านบุ๋มปนัดดาก็ยกมือไหว้ขอโทษทั้งน้ำตากลางรายการตกมันบันเทิง เผยน้ำตาบุ๋มในวันนี้คงไม่เท่าน้ำตาน้องที่เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ก่อนออกมาให้สัมภาษณ์สื่อ ซึ่งสาวจั๊กจั่นที่ดูไลฟ์อยู่ก็โทรมาเคลียร์ใจในทันที
พี่เสียใจมากที่ทำให้หนูเสียใจ หนูคงรู้สึกแย่กว่าพี่เยอะ พี่พี่ไม่เชื่อมันพี่ไม่เชื่อมันพี่ไม่มีเอาข้อมูลเขาออกมาออกรายการเลยนะเว้ย ไม่มีนะเว้ยไม่รู้หนูเอาไปฟังอะไรแต่พี่แบบอยากโทรหาหนูมากพี่ขอโทษพี่แบบ พี่รักหนูมากนะเว้ยเหมือนเดิมอ่ะพี่ก็ช็อกเหมือนกันอ่ะเรารู้จักกันมานานอ่ะแล้วแบบ ทำไมเขาทำกันอย่างนี้วะแบบเราเสียหายมากเลยอ่ะมันก็เสียหายกันหมดเลยนะตอนเนี้ยคือแบบ แต่ไม่มีใครเจ็บเจ็บเท่าหนูหรอกวันนี้พี่รู้ เอออยากกอดแกวะ แม่งแบบไม่ไม่เราพวกเราไม่ควรมาเจออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ผมแคร์ความรู้สึกจั๊กจั่นมากกว่า แคร์ความรู้สึกน้องมากกว่าว่าน้องจะรู้สึกยังไงน้องจะเกลียดเราไหมกลัว น้องคงเสียใจเนาะ เรารู้สึกอย่างนั้นนะน้องคงเสียใจมากนะมากกว่าวันนี้ที่เราร้องไห้มากกว่าวันนี้ที่เราแย่ ไอ้สิ่งที่ผมเจอมันกระจอกมากสำหรับสิ่งที่น้องเจอเห็นข้อความอื่นอะที่อาบีส่งให้คนอื่นอะบอกว่าบุ๋มเป็นคนที่แบบ เนี่ย เนี่ยเนี่ยนางมีแผนนางนู่นนางนี่คือแบบเขียนมาอย่างเงี้ยมันกลายว่ามันไม่แปลกที่จั๊กจั่นจะเข้าใจบุ๋มผิดเรารู้จักกับเขามานานมาก ความสัมพันธ์ยี่สิบปีมันไม่มีค่าอะไรเลยเหรออาบี เฮ้ยเพื่อนในวงการกันน่ะมันไม่ควรที่จะทำร้ายกันอย่างนี้แล้วพี่ไม่ควรทำร้ายน้องแบบนี้อ่ะแต่ณวันนั้นบุ๋มโง่เองอ่ะที่แบบ เฮ้ยก็เขาเล่นมาหาถึงที่นึกภาพออกใช่ไหมฮะแล้วด้วยข้อมูลคุณอยากให้เห็นแบบ อือหือ อ่ะ มันไม่ใช่แค่คำสองคำหรือภาพสองภาพหรือการที่เขาแค่มาเจอแต่มันคือแบบ หนูให้ดูเลยอย่างเงี้ย อย่างนี้เลยฮะอยากให้เขาไป รักษาจริงๆนะ การสร้างเรื่องได้ขนาดนี้คือแบบ บุ๋มไม่เคยเจอนะ เราเจอผู้ร้ายมาเยอะมากเลยอะแต่เราไม่เคยเจอแบบที่สามารถสร้างละครตัวละครขึ้นมาแบบชึบชับชึบชับแบบมีคลิปเสียงมีเยอะขนาดไม่เคยเจอบุ๋มยอมรับเออบุ๋มยอมรับเลยว่าบุ๋มไม่เคยเจอแบบนี้จริงๆไม่เสียหน้าค่ะ แต่เสียใจมากกว่า แล้วก็ไม่นึกหรอกว่าเราจะเจออะไรที่เป็นภารตะขอใช้คำว่าภารตะเรื่องราวขนาดนี้ที่จะทำลายชีวิตคนคนหนึ่งได้ขนาดนี้ มันก็เป็นบทเรียนเราเหมือนกันค่ะแต่ถามว่าจะไม่ให้ทำหน้าที่ต่อไปนั้นคงไม่ใช่ แต่ บุ๋มจะระวังมากขึ้น
หลังจากนี้บุ๋มปนัดดาลั่นพร้อมเป็นที่ปรึกษาจั๊กจั่นในการดำเนินคดีทางกฎหมายทุกคนที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
ถือเป็นร้อนเรื่องร้อนๆตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆนะคะแต่บทสรุปเนี่ยก็บทสรุปได้ออกมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้ว
ครับ อืม
สรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าโลกใบที่หนึ่งไม่มีอยู่จริงนะคะอ่ะตอนนี้ค่ะเราขยับไปที่สาวจันจิกันบ้างต้องบอกนิดนึงนะว่าตอนนี้สาวๆทั้งหลายเวลาที่จะลงรูปทีหนึ่งอ่ะก็ต้องผ่านแอปพลิเคชันแต่งรูปกันนิดนึงเพื่อเพิ่มความมั่นใจอ่ะ
ครับ ก็ต้องมีบ้างอย่างน้อยหนึ่งอืม
คุณแต่งไหม
ขนาดผู้ชายอย่างผมยังต้องใช้หนึ่งแอปพลิเคชันอย่างน้อย
อ่าอย่างน้อยนะก็ต้องมีการปรับแสงปรับสีบ้างให้มันสวยๆ
ครับ
จันจิก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่ติดแอปพลิเคชันก่อนลงรูปเหมือนกัน
อ๋อเหรอ โอ้โหสวยขนาดนั้นยังต้องแต่งรูปอีกเหรอ
ก็แต่งนิดนึงนะคะเพื่อความสบายใจและช่วงนี้จันจิเขาก็แบบเออโชว์เซ็กซี่บ่อยอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าหวานใจอย่างมาริโอจะว่ายังไงบ้าง
อ๋อ ครับ ว้าว
จะลุกชิลหรือเที่ยวริมหาดสาวแซบจันจิจันจิราก็เซ็กซี่หุ่นเสียเกินใครอยู่ตลอด ถึงขนาดเจ้าตัวยอมรับวันไหนออกจากบ้านด้วยชุดที่ดูเรียบร้อยปกปิดมิดชิดก็จะถูกเพื่อนทักว่านี่ไม่ใช่ตัวตนของสาวจันจิซะงั้นน่ะ เช่นเดียวกับหวานใจหนุ่มสุดหล่อมาริโอก็ไม่เคยออกปากสั่งห้ามเรื่องนี้เลยสักคำจ้า
แสดงว่าเขาชอบคนเซ็กซี่
อืมถ้าจริงๆเป็นผู้ชายจริงๆก็ชอบผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่นิดๆก็ดีนะคะอืมแต่บางคนก็ไม่ชอบไม่รู้อ่ะ ชอบหรือเปล่า
หรือว่าเขาชอบจันจิ คิดว่าเราเซ็กซี่ตรงไหน
ในการเต้นมั้งช่วงเวลาที่เราเต้นมั้งอะไร feeling อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราจริงๆเราไม่ได้รู้สึกโอ้เราเป็นเซ็กซี่ no
ถึงจะลงรูปสวยๆให้แฟนๆได้กดไลค์บ่อยๆ แต่เพื่อความเป๊ะปัง เรื่องโป๊ะเป็นศูนย์ สาวจันจิยอมรับว่าต้องมีผ่านแอปแต่งรูปบ้างเป็นธรรมดาเนอะ
เราใช้โปรแกรม retouch ความเนิน ดันความนูนเข้าไปเราทำ
อ่า
เซลลูไลท์ retouch ให้มันดูแบบเอาโอเคดูแล้วแบบสบายตา
เอ้ยจันจิแต่งรูปเหรอ
แต่งแต่งให้มันดูไม่โป๊ค่ะ
มีกี่แอปให้โทรศัพท์
เยอะ ในเรื่องของสีเอ่ยในเรื่องของอุ่นหุ่นในเรื่องของผิวเอ่ยในเรื่องของการลบคนออกไปก็มี
ซึ่งเรื่องการแต่งรูปสาวจันจิออกปากว่าไม่เคยกักหรือปกปิดที่จะบอกใครเลยสักนิด เพราะมองเป็นเรื่องธรรมดาของทุกคนที่อยากมีรูปสวยถูกใจไว้อัพลงโซเชียลค่ะ
ผมเห็นเพื่อนผู้หญิงบางคนนี่โหลบคนลบบ้านลบอะไรข้างหลังออกไปได้หมดเลยนะฮะ
เนาะ ลบคน เอออยากรู้เหมือนกันว่าใช้แอปพลิเคชันอะไรนี่พี่ฝนก็ต้องศึกษานิดนึงนะคะอืม
skill ดีมาก นะครับเอาไปต่อที่สาวไซส์มินิคนมินินะฮะคนนี้ครับกับออมสุชานะฮะคนนี้เนี่ยหายหน้าหายตาไปเกือบสามปีนะครับแต่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีธุรกิจร้านขนมเกาหลีซึ่งหลายคนเนี่ยไปชิมไปทานก็บอกว่าอร่อยมากแต่น่าเสียดายมากเลยพี่ฝนเพราะต้องปิดตัวลงเพราะโควิดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม
กุมขมับปวดหัวตึบเลยล่ะค่ะนางเอกสาวออมสุชา อุตส่าห์ทุบกระปุกเปิดร้านขนมสไตล์เกาหลีลูน่าหนูน่าแค่ สี่ ปีกว่า และมีถึง สาม สาขา สุดท้ายทนพิษโควิดไม่ไหวทำให้เธอต้องปิดร้านไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ
ไม่ไหวอะค่ะแบบค่าที่มันแบบว่ากับคือขนมมันเป็นขนมที่ไม่ได้
ฉันชอบโยเกิร์ตมาก
delivery ได้ง่ายๆก็เลย
อืม
อ่ะตัดใจปิดไปก่อนอะไรเงี้ยใช่ตอนนี้ก็เลย
เออ
โฟกัสเรื่องเนี่ยการการแสดงก่อนค่ะเป็นคนชอบทำธุรกิจนี่แหละทำไปเรื่อยๆ
อืม เออ อนาคต
ก็กลัวค่ะแต่แบบเป็นคนชอบเสี่ยงค่ะชอบก็ได้ก็เสีย การทำธุรกิจ เวลาต่อสัญญาร้านนะคะ มันไม่ได้ต่อแค่แบบเดือนเดียวสองเดือน คือต้องสามปีหรือเงี้ย เราก็ต้องคิดใช่ไหมว่า ถ้าสามปีแบบโควิดยังยังยังไม่ไปยังไม่อะไรอย่างเงี้ยร้านเราต้องแย่แน่ๆเลย เรามีพนักงานนั่นนู่นนี่อีกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้มีสาขาเยอะอะค่ะ มีมีมีสามสาขาตอนแรก แต่ก็แต่ถ้าเกิดสถานการณ์มันดีขึ้นน่ะ เราก็อยากกลับมาทำนะ แต่ว่าเราขอดูสถานการณ์ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องธุรกิจเนี่ยยังไม่เข็ด เพราะหากมีโอกาสอีกเมื่อไหร่คงกลับมาลุยอีกแน่ ส่วนงานหน้าจอที่หายไปนานถึง สาม ปี สาวออมยืนยันว่าไม่ได้งดรับงาน เพียงแต่ผลงานบางอย่างถูกดองซะงั้นค่ะ
คือออมอะถ่ายละครมาตลอดเลยนะ ออมเหมือนเป็นคนยุ่งมากๆ แบบว่าทำงานมาสองสามปี แต่ละครไม่ได้ on เลย ติดโควิด ติดเซ็นเซอร์จีน ติดนั่นนี่ มีจะได้ on ปีนี้แล้วค่ะ เริ่มเริ่มแล้วค่ะ เริ่มมีแบบต่อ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 เลยนะ เนี่ยฝากให้แฟนคลับช่วยกันสนับสนุนออมหน่อยนะคะ เหมือนจะไม่ได้เล่นละครเหมือนจะหายจากวงการแต่ยังไม่หายนะคะ
confirm แล้วว่าปีนี้ได้เห็นความ cute ของสาวออมชัวร์รับรองหายคิดถึงแน่นอนค่ะ
รอ support นะคะ เรื่องผลงานรวมถึงเรื่องธุรกิจก็ขอส่งกำลังใจให้น้องออมด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศงานสุดชิลค่ะ ตามวิถีไลฟ์สไตล์ slow life แบบ new normal อ่า
โอ้อยากไปเลย
ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าจะสวยปังปุริเย่ number one ขนาดไหน
โอ้โหขนาดนั้น
ถูกอกถูกใจเหล่าคนรักธรรมชาติไม่น้อยเลยล่ะค่ะ กับงาน Music Camping Lifestyle หรือแคมป้าครั้งที่ สอง จัดขึ้นที่อ่างเก็บน้ำจักรพงศ์เขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรี โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายก จับมือกับผู้ประกอบการและหน่วยงานในพื้นที่ เอาใจคนชื่นชอบ Slow Life ใส่ใจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญยังส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย งานนี้นอกจากมีจุดกางเต็นท์เพื่อชมจันทร์ก็ยังมีอาหารรสเลิศคลอไปกับเพลงเพราะๆเพิ่มบรรยากาศอีกด้วยละค่ะ
หลังจากโควิดเนี่ยเราก็รู้ว่ามีผลกระทบมากมายในอุตสาหกรรมต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องท่องเที่ยว เราก็เห็นว่าทำอย่างไร นักท่องเที่ยวที่หายไปจะปลุกกระแสขึ้นมาได้ นั่นก็คือนโยบายอันนี้ก็คือมันเป็นโครงการเหมือนไทยเที่ยวไทย ก็คือต้องการกระตุ้นให้คนไทยเที่ยวในประเทศให้มากที่สุด จัดงานเพื่อสร้าง สร้างความประทับใจหรือก็เยียวยากระตุ้นให้คนปราจีนเนี่ย รู้สึกว่าททท.หรือหน่วยงานภาคราชการเนี่ยยังไม่ทอดทิ้ง แล้วก็การจัดงานไม่ว่าสถานที่พักหรือที่นั่งก็ดี เราจะเห็นว่าเรามีการเว้นระยะห่างก็ในนามของการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานนครนายกอยากจะบอกว่านครนายกปราจีนสระแก้วทั้งสามจังหวัดเนี่ยมี มีสิ่งดึงดูดใจในแต่ละฤดูกาลที่ไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวทีเดียวสามจังหวัดยังได้ แต่อยากจะบอกว่ามานครนายกมาปราจีนมีอะไรมากกว่าที่คิดครับผม
ดื่มด่ำบรรยากาศสุดชิลด้วยวิถี New Normal ไปแล้ว หลังจบงานยังร่วมแรงร่วมใจกันเก็บขยะเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติ ให้กลับมาสวยสะอาดดังเดิม เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
น่าไปจังเลยอ่ะ
อยากไปด้วยอยากไปพักผ่อน
อืม
<laughs> นะครับเอ้าส่วนตอนนี้ครับใครกำลังเหงากำลังเศร้ากำลังแซดนะฮะฟังเพลงนี้อาจจะช่วยได้นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าฮะเราจะไปพูดคุยกับหนุ่มสุดเข้มสุดหล่อคนนี้ครับเข้มหัสวี
<chuckles> อืม ค่ะ <chuckles>
นะฮะเดี๋ยวไป Exclusive Talk กันครับ
ค่ะ
เมาท์มอยซอยเก้า ซอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
บอกกับฟ้า ว่าฉันยังคิดถึง เธอ
ส่งเพลงเศร้าๆให้คนขี้เหงาได้ช้ำกันอีกแล้วอ่ะ สาวเสียงสวยส้มโอสุภาพรกับซิงเกิลเก็บเธอไว้ในใจ และให้ความรักนำทาง เรื่องจริงจากปลายปากกาที่เจ้าตัวตั้งใจถ่ายทอดให้แฟนๆที่ตกอยู่ในอารมณ์กำลังคิดถึงใครสักคนซับน้ำตาพร้อมกันได้แล้วที่ YouTube ส้มโอเลยจ้า
ฮอตจริงอะไรจริงหนุ่มคนนี้เข้มหัสวีนะคะ ใครอยากจะรู้จักเขามากขึ้นติดตามกันเลยในช่วง Exclusive Talk ค่ะ
คุณเห็นผมคุณจะต้องรักผม <laughs> ไม่ไม่ใช่ สวัสดีครับ <laughs> มันไม่ถึงสิบหรอกครับพี่ <laughs> จริงๆมันมันก็เริ่มมาเรื่อยๆเราก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับมันมันก็มีเข้ามาคือซึ่งจริงๆแล้วตัวเข้มเองอ่ะรู้สึกว่ามันปกติคือเข้มรับปีละสองเรื่องอยู่แล้วมีปีนี้เข้ามาเรื่องเดียวเนี่ยผิดปกติละ <laughs> ผิดปกติของตัวเองครับ ช่วงคาบเกี่ยวครับ คือคือมันอยู่ในช่วงที่ปลายอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็จะเริ่มเปิดเรื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นสี่เรื่องผมก็นั่งสังเกตนะผมได้เยอะ ไหมผมก็บอกว่ามันมันก็ปกติของผมผมได้แบบสองเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไปดูพี่ๆคนอื่นเขาก็ได้เท่ากัน เท่ากันหมดเลยแต่ใน character ที่มันแตกต่างกันอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่หรอกครับ ผมว่าทุกคนคือลูกรักหมดแหละครับผมรู้สึกว่ามันเปรียบเสมือนบ้านพ่อกับแม่เนี่ยไม่มีทางที่จะรักลูกไม่เท่ากัน คนที่เข้ามาในช่องเจ็ดเนี่ยก็จะถือว่าเป็นคนในครอบครัวละ ก็คือคนไหนเหมาะสมกับสิ่งอะไรอย่างรู้สึกว่าผมถนัดกับการปลูกถั่วเขาก็จะให้งานในเรื่องของการปลูกถั่วปลูกอะไรมามันอยู่ในการพัฒนาตัวเองผมเชื่อว่าได้เท่ากันหมดแต่ละคนก็ได้แบบแตกต่างกันในในเรื่องของบุคลิกในเรื่องของ character ที่มันเหมาะสมกับพี่ๆเขาอะไรเงี้ยได้เท่ากัน อยากให้มาดูผลงานของผม ผมก็ตั้งใจทำงานมากๆ แล้วผมก็ใส่รายละเอียดของตัวละครมากๆ อยากให้ทุกคนมาติ มาว่ามาชมในตัวละครของผมดีกว่า ผู้ใหญ่ให้โอกาสมา ผมก็อยากทำโอกาสที่เราได้มาเนี่ยให้ให้มันออกมาดี เอามาเสิร์ฟให้ทุกคนแล้วทุกคนโอ้โหโห ผลงาน ของน้องเข้ม ผลงานของผมเนี่ยเป็นในรูปแบบในทิศทางไหนออกมาดีไหมในเรื่องของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มาติชมตรงนี้มากกว่าครับ ผมจะรู้สึกว่าไม่ดีใจเลยหากคิดว่าผมเป็นลูกรักแล้วผมจะทำตัวแบบ แบบอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยผมเป็นลูกรักแบบผมจะทำอะไรก็ได้ ผมไม่ใช่คนแบบนั้น ผมก็ยังเหมือนเดิม ผมมาในรูปแบบของ ผมแบบไหน ผมก็ไปไปของผมแบบนั้นเรื่อยๆ เพราะผมจะเรียนรู้อยู่ในกองเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เจอพี่ๆที่อยู่ในกองไม่ว่าจะเป็นทีมงานเป็นผู้กำกับเป็นผู้จัดเป็นอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่กัน เราก็จะพูดคุยกัน แล้วก็ส่วนในเรื่องของแฟนคลับ ผมก็ใครที่เข้ามาผมก็รักหมด รักหมดประพฤติตัวเท่าเทียมกันหมดเลย จะไม่มีแบ่งชนชั้นว่าใครลูกรักใครไม่ลูกรัก ลองเปิดใจให้ผมดูนะครับ ผมลองมา ดูละครที่ผมเล่นดู คุณอาจจะรู้สึกเปลี่ยนใจหรือว่า ลองมาสัมผัสกับผมดูก็ได้ครับ ตามงานต่างๆ ที่ผมไปออกงานไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เชื่อว่าคุณจะต้องเปลี่ยนใจที่คิดแบบนั้น คุณเห็นผมคุณจะต้องรักผม <laughs> ไม่ไม่ใช่ ลองมาศึกษากันดูครับ ลองมาพูดคุยกันดูมาแลกเปลี่ยนความคิดกันดูครับ
หมดเวลาแล้วจ้าวันนี้จะลากันด้วยมิวสิกวิดีโอเพลง
ครับ
Kick Back ของ เว วี นะคะ ขอบคุณชุดของฝนจากลาฟาร์มด้วยค่ะ
และของเทมครับอโดโฟโดมินเกสครับ
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ